สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านหลังของนิวเนี่ย หลายคนคงสงสัยว่าเป็น Raptor ใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับไปสวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดีครับผมแชมป์ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Wildtrak 4x4
อ๋อ คันนี้เป็น Wildtrak เหรอ
ใช่ครับ เมื่อตัวนี้จะเป็นตัวในรุ่นของWildtrak 4x4 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วของในรุ่นWildtrak ถ้าท็อปแบบพรีเมียมเลย
ครับผม
ก็คือจะเป็นพี่ใหญ่ของ Raptor ก็คือจะเป็นตัว Raptor แต่จริงๆแล้วในตอบโจทย์นะครับอันนี้ผมขอเข้าประเด็นในการที่เจอลูกค้าส่วนมากนะครับ
ได้ครับ
ที่จะ ขอข้อมูลเพิ่มเติม ว่าตัว Raptor กับตัว Wildtrak ต่างกันยังไง ผมบอกหนึ่งเลย ต่างกันตรงที่ว่าน้ำมันครับ
<laughs> ใช่
อันนี้หลักๆเลย ของคนไทยแล้วนะครับ <laughs> เวลาใช้งานจริง อันนี้จริง ๆ เลยหนึ่งเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวของ Raptor นี้นะครับ มันเป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมนะแรงม้าก็จะเยอะมากแถมเป็นเครื่องเบนซินอีกต่างหาก
ถูกต้อง
แล้วเวลาใช้งานจริงนะครับ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
ผมไม่อยากจะคิดถึงสภาพ กับประเทศไทยก็รู้อยู่
3,000 นี่วิ่งไปประมาณ100 โลอ่ะ
โอ้
100-200 โลปะ
น่าจะกระเป๋าแบน ใช้คำนี้ดีกว่า
<laughs> อ่ะ แล้วคันนี้ลูกค้าต้องการยังไงบ้างครับทำไมถึงต้องกลายมาเป็นหน้า Raptor
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าต้องเท้าความก่อนนะครับว่าหนึ่งเลยผมได้โจทย์จากลูกค้ามาหนึ่งผมอยากได้รถที่มันเป็นค่อนข้างออกแนวออฟโรดนะครับ แล้วก็สองคืออยากได้ให้มันดูดุดุเหมือนตัว Raptor แต่ใช้งานจริงแล้ว ตัว Raptor มันไม่เหมาะกับการใช้งานของคุณลูกค้าผมเลยหนึ่งเลยครับบอกคุณลูกค้าว่าเป็นตัว Wildtrak 4x4 ไหมหนึ่งเวลาขึ้นเขา เวลาเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะทำงานกับขึ้นเขาบ่อยนะครับบอกลุยบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยหนึ่งเลยว่าพี่เอาตัวเป็นตัว
อ่า
Wildtrak 4x4 ไหมนะครับแล้วก็ ผมตกแต่งให้มันเป็นเหมือน Raptor เลยเขาบอกได้พอมีรูปให้ดูไหมผมก็เสนอไปเลยว่าครับพี่ครับ
อ่า
นี่เลยตัวกระจังหน้า Raptor แท้
อ่า
นะตอนนี้มีมาแล้วนะครับมีมาแล้วแล้วก็ติดตั้งยัดเข้าไปเลยใช้คำว่ายัดเข้าไป ใช้คำว่า
ยัดเข้าเลยเอาแล้วเขามีแถมกล้องหน้าด้วยเหรอ
ยัดเข้าไปเลยครับ กล้องหน้าตัวนี้นะครับผมจะบอกก่อนเลยว่าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมีกล้องหน้าตัวนี้หนึ่งเลย ถ้าบอกว่าตัว Raptor แท้นะครับกล้องจะอยู่ด้านบนอยู่แล้วเพราะว่ามันทำงานกับตัวเซ็นเซอร์นะครับผมกล้องจะอยู่ด้านบน
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าติดกระจังหน้านะครับเป็นตัว Raptor แท้นะครับถ้ากล้องมาอยู่ด้านล่าง อันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าของเทียบ นะครับผม
นอกจากกระจังหน้าแล้วชุดกันชน
กันชนนี้เขาเรียกว่ามันจะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับแต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วหลักๆว่าตอนนี้มันจะมีกระแสที่ว่ากระจังหน้าแท้ครับแต่ว่าชุดกันชนกับคิ้วล้อทำไมเทียบ
ครับ
ถ้าเป็นตัวแท้ของตัว Raptor นะครับตัวเนี้ยมันจะต่ำกันชนมันจะต่ำจริง
อ่า
ๆ แล้วหลายท่านนะครับจะงงว่าทำไมตัวกันชน
ครับ
ถึงเป็นตัวเทียบ อันนี้ทำความเข้าใจก่อน มันจะมีตัวกล่องเซ็นเซอร์ของตัวในรุ่น Wildtrak ตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่
อ่า
เปรียบเทียบกันกับตัวของ Raptor ตัวชายกันชนอ่ะมันจะต่ำเวลาเอามันติดตั้งเสร็จตัว Wildtrak นะครับมันจะบังเซ็นเซอร์
อืม
มันจะทำให้การระบบการทำงานของตัวรถอ่ะประสิทธิภาพจะน้อยลงแค่นั้นเองครับ
อ่า
เราถึงได้แปลงขึ้นมาเพื่อจะให้
get
เซ็นเซอร์มันทำงานได้เต็มที่
อ่า
และสังเกตว่าทำไมป้ายทะเบียนถึงยกขึ้นมาสูงอีกนิดเดียว
อ่า
เพราะมันบังเซ็นเซอร์ต้องทำความเข้าใจก่อน
อ่าอ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัว Raptor กันชนอ่ะมันจะดูต่ำลง
แล้วอย่างคันนี้
ครับผม
มิติรถข้างหน้าถ้ามองจากข้างหน้ามาตรงๆเนี่ย
ครับผม
รถมันดูใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอะไรไปบ้างครับด้านข้าง
งงใช่ไหมว่าทำอะไรไปบ้างไม่ต้องสงสัยอะไรเลยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าในตัวเนี้ยในตัว4x4
ใช่ อ่า
เนี่ยนะครับ body รถเดิมทุกอย่างแต่ทำไมหนึ่งทำไมดูใหญ่ขึ้นเพราะด้วยกระจังหน้า
อ่า
กระจังหน้าเป็นกระจังแท้และมันเป็นตัวของ Raptor ด้วย
ความที่เขาดูกว้างกระจังหน้าก็เลยทำให้รถดูใหญ่แต่มิติข้างก็คือใส่คิ้วไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม มีแค่เพิ่ม คิ้วล้อขึ้นมานะครับผม
มันก็ช่วยอีกนิดนึง
ช่วยนิดหนึ่งแล้วมันทำให้รถดูกว้างและใหญ่ขึ้นมากครับผม
ตัวนี้ก็เป็นล้อ Lenso สายลุยหน่อย
สายลุยหน่อย
ชื่อรุ่นว่า MX Loga นะครับ กว้าง9 ครึ่ง
ครับผม ครับ
Offset 12 ขอบ
ครับ
20 มากับยาง Lenso ไทย RT07 ครับ ตัวนี้เป็นยางลายพรางลาย camo ของประเทศไทย
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นตัวแรกเลย
ครับ
โอ้โห สเปคยาง 275 55 20 พอดีใช้งานได้ลุยได้
ใช่ครับ ลุยได้
ในส่วนของภายในเป็นไงบ้างคันนี้
ภาย ในคันนี้เลยบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ภายในตัวรถอ่ะจะเป็นภายในเดิมๆนะครับไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนเลยในตัว 4x4 เปิดได้เลยครับ
แต่ชอบฟอร์ดตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าประตูเขามีน้ำหนัก
มีน้ำหนักครับ
ซึ่ง body อ่ะพอเวลาเหล็กมันหนาขึ้นปุ๊บความปลอดภัยมันต้องมีละ
ครับผม มีแน่นอนครับตัวนี้
ภายในหล่อๆเหมือนกัน
เราหล่อเหมือนกันเดิมๆครับตัวนี้ในตัว 4x4 ครับ
อย่างภายใน 4x4 เนี่ย
ครับผม
ปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างครับ
จริงๆแล้วตัวนี้นะครับในภายในเนี่ยมันจะเป็นตัวเดิมของ 4x4 เลยเพราะจริงๆแล้วไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพราะหนึ่งด้วยที่ว่า ด้านในเนี่ยมันจะหรูหราด้วยนะครับเพราะว่าด้วยที่ทั้งเบาะนะครับแล้วก็ ความหรูหราภายในด้านในไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับหัวเกียร์พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมขนาดจอหน้าจอก็ขนาด12นิ้วเหมือนกันนะครับผมนะฮะสบายๆเรื่องแอร์เนี่ยไม่ต้องถามถึงแอร์นี่เย็นเจี๊ยบที่สุดเลยจริงๆครับ
สบายสบาย เย็นเจี๊ยบ ตัวนี้ก็มี roll bar กับ
ราวหลังคาตัวนี้ถ้าเป็นในตัว
ด้านบน
Wildtrak นะครับในตัว Wildtrak มันจะเป็นตัวขับ2ขับ4 ถ้าไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาของตัว
ครับ
Wildtrak roll bar จะเป็นทำมาจากโรงงานเลยใช้งานได้จริงนะครับผมรับน้ำหนักเวลารถวิ่งได้ถึง180กิโล นะครับแต่ถ้าเกิดจอดนิ่งๆสาย camping ตั้งแคมป์ทำตั้งแคมป์อยู่หลังคา300กิโลสบายๆ
คือพวกนี้ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ครอบคลุม
ควบคุมครับ
เรียกว่ามันเป็นอเนกประสงค์สายลุยด้วย
ใช่ครับผม
ก็คือจะไปกางเต็นท์จะใช้ในเมืองหรือว่าเข้าป่าเข้าไร่
ได้หมดเลยอยู่ที่เขาเรียกว่า ลูกค้าใช้งานแบบไหนครับผมแล้วว่ามาจัดออฟเซ็ตได้ไม่ว่าจะบางลูกค้าบางท่านสายลุยสาย 4 wheel off road อย่างเงี้ยหรือว่าสายในเมืองหล่อๆเท่ๆได้หมดเลย
ในส่วนของด้านหลังครับฝาท้าย
ด้านหลังฝาท้ายตัวนี้ครับอัปเกรดมาให้เพิ่มเติม
นี่ของคืนลูกค้าหมดเลยนะเนี่ย
นะครับ แต่งกับผม <laughs> คืนหมด คืนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกระจังหน้ากันชนท้ายคืนให้หมด อะไรที่เราอัปเกรดเข้าไปอัปเกรดของแต่งเข้าไปปุ๊บตัวเดิมเราคืนให้ลูกค้าหมด ครับผมคืนทุกชิ้น
อย่างฝาท้ายนี้เป็นฝาท้ายเดิมไหม
ตัวนี้ฝาท้ายนี้ไม่ใช่ฝาท้ายเดิมครับ อันนี้เราได้เพิ่มเข้าไปก็คือก็จะเป็นตัวครอบท้ายนะครับเป็น FORD อันนี้คือตกแต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้น แต่เดี๋ยวจะมีตัวอะคริลิกครับติดเพิ่มเติมตอนนี้เดี๋ยวตอนเย็นเขามาติดตั้งให้
เดี๋ยวช่างมาติดตั้งให้
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจออกรถฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นไหนก็แล้วแต่
ครับผม ครับผม
สามารถติดต่อพี่แชมป์ได้ที่ไหนครับ
เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในใต้คลิปนะครับผมนะฮะเบอร์โทรของผมก็จะเป็น 0991967828 นะครับผมนะฮะ
ฝากเพจหน่อยพี่
เพจตอนนี้กำลังอัปเกรดใหม่อยู่นะครับผมแต่ว่าโทรมาเบอร์ส่วนตัวได้เลย แล้วก็เดี๋ยวฝากลิงก์ ID Line ด้วยได้ไหม
ได้
อันนี้จะง่ายกว่าจะคุยแบบเป็นส่วนตัวมากกว่า เพราะบางทีด้วยที่ว่างานผมเยอะก็คือหนึ่งแต่งรถให้ลูกค้าตอบลูกค้าเยอะมากวันหนึ่งงานเยอะมากบางทีอาจจะตอบเพจไม่ทัน
จัดไป
แต่ถ้าเกิดเป็นไลน์หนึ่งหรือว่าเบอร์โทรโทรมาได้เลย 24 ชั่วโมงโทรมาได้เลยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็นิวกับพี่แชมป์ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ